สบายดีทุกคนมาพบพ้อกับแม่อีกแล้วเนาะ ทางช่อง YouTube เด้อเพื่อน มาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงมืดฝนเห็นบ่ ครับมืดฝนวิวงาม วิวงามอะไรเนี่ย มาพบพ้อกับแม่เด้อ Ae สี่พันดอนเด้อเพื่อนๆเด้อ ครับ มืดฝนตอนแลง อ่าลมลมเริ่มมาแล้ว งามบ่วิว ยอดวิว เออลมมาแล้วเอ้า ลมลมแรงมากเลย อย่า ดูยอดวิว มืดฝนมา เลิกงานแล้วบ่เนี่ย เออเพื่อนนะ ฝนตกแล้วเด้อบัดนี้เห็นบ่ โอ้ยลมลมลม ลมมาแล้ว ดูดู ฝากเพื่อนๆหน่อยเด้อกดติดตามแน่กด ซับสไครบ์หน่อยเด้อกดกระดิ่งหน่อยเด้อเผื่อ ความแจ้งเตือนเนาะ โอ้ ลมแรงดูดิ ลมมาแล้ว ได้แล้วโอ้โห เห็นไหมเพื่อนแรงมากเลยลมก็แรงมาทางลมทางฝนมันกระจุย กระจุยเลยโอ้โห ลมแรงมากแต่ยังไม่มีฝน ฝากเพื่อนเด้อเป็นกำลังแรงใจให้แอร์น้ำเนี่ยเด้อ Ae สี่พันดอนเนาะมาเห็นก็เห็นงานอยู่แถวนี่แหละ กรุงเทพเมืองใหญ่เมืองหลวงของเพื่อนนี่แหละเนาะ สี่พันดอนไผกับหูจักเนาะสี่พันดอนเนาะ ลุ่มแม่น้ำโขงเนาะแล้วก็ ลมแห้งเนาะเพื่อน วิวบรรยากาศโอ้ ขอบใจหลายๆเด้อเพื่อนๆทุกคนเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ไอ้แน่เนี่ยเนาะกับไปเพื่อนๆก็ถ้าได้เมื่อบ้านกับเมื่อเด้อเพื่อนเมื่อถ้าได้เมื่อบ้านก็ไปพ้อกันอยู่สี่พันดอนเด้อ ที่หน้าหน้ากระสังนี่แหละเนาะลีผี ลีผีแล้วก็น้ำตกนครพระเพ็งเนาะบ้านภูขาอยู่แถวนั่นละ โอ้คุณนะ ลมแรงมากเลยมืดฝนมาแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศ ขอบใจหลายๆเด้อครับทำนี่เด้อเพื่อนๆพบพ้อกันใหม่โอกาสหน้าเนาะขอบใจที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบเนาะ